สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะอยู่กับการวางใจยังไงเมื่อเจอบททดสอบอยู่นะคะทุกคน กับการปรับ mindset ของเรา ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนานั่นเองค่ะนะคะ คือเหมือนว่าพอเรายกระดับจิตของตัวเองนะคะ ยกระดับความเชื่อของตัวเอง การไว้วางใจของตัวเองอะค่ะ แล้วเขาก็จะมีบทต่างๆมาให้เรานะคะ เขาจะมีบทต่างๆมาให้เราได้ทดสอบความ อ่า อ่า ทดสอบความแข็งแกร่ง <laughs> ทดสอบความแข็งแกร่ง หรือว่าทดสอบความเข้มแข็งจิตใจของเรานะคะ เขาจะมีมาเรื่อยๆค่ะ แต่เมื่อคุณวางใจได้วางจิตได้อะค่ะ เมื่อคุณสามารถที่จะ อ่า ทำตัวให้มันสอดคล้องกับความท้าทายนั้นน่ะนะคะ มันจะง่าย มันจะง่ายมากค่ะ มันจะง่ายแบบดิดนิ้วอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ มันจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้แบบสบายๆอะค่ะ มันจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้อะค่ะนะคะ คือเมื่อเราใกล้จุดหมายเข้าไปเท่าไหร่อะค่ะนะคะ เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะนะคะ เมื่อเราเดินทางไปใกล้จะถึงเป้าหมาย มันก็จะมีเหมือนคุณเล่นเกมอะคุณเคยเล่นเกมไหม พอเลเวลสูงๆอะนะคะ มันก็จะยิ่งมี อ่า เขาเรียกว่าสิ่งกีดขวาง <laughs> สิ่งกีดขวางมันก็จะมากขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้นค่ะ เป้าหมายของเราก็เหมือนกันค่ะ เป้าหมายที่เรา อ่า ตั้งไว้อะนะคะ เรายิ่งเข้าไปใกล้อะ เหมือนกับเราเล่นเกมที่เลเวลที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ เหมือนเรายิ่งเข้าไปใกล้หรือเหมือนเหมือนกับเราเล่นเกมที่มันสูงขึ้นอะ เราก็จะเจอสิ่งกีดขวางมากขึ้นเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรามีสติและวางใจเป็นวางใจได้ นั่นแหละค่ะ มันจะพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่าง อ่า ได้อย่างง่ายดายอะ ได้อย่าง อ่า ได้แบบ คือเป็น the winner อะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ใช่ อ่า ยังไงอะ ไม่ใช่ไปแบบ เอ่อ จะถึงไม่ถึง จะถึงไม่ถึง อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ให้เราไปแบบอัศวิน <laughs> ไปแบบอัศวิน ไปถึงจุดหมายได้แบบฟินๆนะคะ ได้แบบง่ายๆนะคะ หนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยน mindset ของเราก่อน เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดนะคะ พอเราเจอเรื่องอะไรอ่ะ เจอสิ่งกีดขวางอ่ะ โค้ชจะบอกว่ามันเป็นสิ่งกีดขวางที่จะไม่ให้เราไปถึงใช่ไหมคะ มันจะมีโค้ชเจอทุกวันทุกคน <laughs> คือมันจะมีทุกวันอ่ะ มันจะมี อ่า แล้วแต่พอเราผ่าน อ่ะ ผ่านสิ่งกีดขวางสิ่งนี้ไปได้ มันก็จะมีสิ่งใหม่เข้ามาอีกค่ะ นะ เพื่อที่จะให้เราทดสอบว่าเราจะข้ามไปได้ไหมนะคะ อ่า ถ้าเราข้ามไม่ได้อะ ก็เหมือนเราได้เลื่อน เลื่อนตกลงมาใช่ไหมคะ ตกลงมาอีกเลเวลนึงอะนะคะ อ่า ดาว <laughs> จาก จากเลเวลสูงๆ เราก็จะดาวทันที เออ นะคะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะ อย่างโค้ชอะ โค้ชเคยขึ้นเคยลง เคยขึ้นเคยลงนะคะ อ่า เมื่อก่อนจะมีคนพูดว่า ขึ้นภูเขาสูงใช่ไหม ขึ้นได้ต้องลงเป็น แล้วก็เพื่อที่จะทะยานขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วโค้ชก็อยู่อย่างนั้นอะ ขึ้นลง ขึ้นลง แล้ววันหนึ่งอะนะคะ วันหนึ่งก็ได้รู้ความลับอะนะคะ ได้รู้ความลับว่า ไม่สิ ขึ้นได้ ต้องขึ้น ต้อง ต้องขึ้นให้ได้อะ จะไม่ลง แต่ลงก็ไม่เสียใจ ไม่ดาว ไม่ฟูมฟาย ไม่อะไรนะคะ ก็เตรียมตัวขึ้นใหม่ แต่จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปลายของภูเขานะคะ เพื่อที่เราจะไปยืนโบกธง <laughs> ที่ปลาย ที่ปลายภูเขานะคะ คือเราจะไม่ลง คือเรา อ่า เราจะพยายามปรับ ปรับ mindset ปรับคลื่นของเราค่ะ ให้อัพตลอดเวลา เราจะไม่ดาวนะคะ เราจะไม่ดาว แล้วคือ อ่า นะคะ โค้ชเรียนกฎแรงดึงดูดมา หลายปีเหมือนกันนะคะ สี่ห้า ปีได้เนาะ มันก็จะเหมือนขึ้นนะคะ <laughs> ด้วยความที่เรา อ่า จะติดกับคำว่าภูเขาสูงขึ้นได้ต้องลงเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ลงมาเพื่อที่จะเททะยานขึ้นใหม่ เออ แต่มันไม่ใช่ว่าขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เออ แต่วันหนึ่งเราก็ได้รู้เรียนรู้จริงๆอ่ะอ่าพอโค้ชมาเข้าถึงจริงๆเรียนรู้จริงๆอ๋อมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องขึ้นลงขึ้นลงนะ มันอยู่ที่ mindset มันอยู่ที่อ่า ความคิดแล้วก็ สิ่งที่เราวางใจแล้วก็เหมือนว่าเราจูนตัวเองกับธรรมชาติ ให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วอะค่ะ พอเรารู้ธรรมชาติอะค่ะ ธรรมชาติคุณไม่จำเป็นต้องไปศึกษาเออต้นไม้ธรรมชาติต้นไม้ธรรมชาติลมธรรมชาติคือไม่ต้องค่ะรู้ธรรมชาติตัวเองก็พอ รู้ธรรมชาติตัวเองก็พอค่ะ รู้อ่า จักรวาลภายในของเราอะไม่ต้องไปเรียนรู้จักรวาลภายนอกที่กว้างใหญ่ค่ะนะคะแต่ให้เรียนรู้จักรวาลที่อยู่ภายในของเรา คือสิ่งที่เราควรที่จะเรียนรู้มากที่สุด อืม นะคะ ค่ะ การปรับ mindset การที่เรามี พลังงานบวกการที่เรามี จิตที่เป็นจิตดีนะคะ จิตที่ไม่อิจฉาริษยา จิตที่ไม่ ไม่เอาเปรียบใครอะนะคะจิตที่ อยากจะสร้างแต่ความดีจิตที่ มองอะไรก็ดีไปหมดอะนะคะ มองอะไรก็คิดเป็นบวกไปหมดอะนะคะเหมือนโค้ชเจอ อ่าบททดสอบแรงๆโค้ชจะขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่ทำให้ฉันเติบโตขึ้นอีกเลเวลหนึ่งทำให้ฉันผ่านไปได้อีกเลเวลหนึ่งไม่ว่าจะมีอะไรขึ้นมาอย่างที่โค้ชบอกว่าโค้ชเจออ่าครั้ง ไม่ล่าสุดมันไม่มีล่าสุดนะคะเพราะว่ามันมีเข้ามา ทุกวัน เนาะ <laughs> มันมีเข้ามาเกือบทุกวันเนาะอ่ะพอเราผ่านเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องใหม่พอเราผ่านเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องใหม่ มันอยู่ที่ว่าเราวางใจยังไงกับอ่าเรื่องที่เราเจอมากกว่าถ้าเราวางใจได้อะ เราก็ไปต่อได้สบายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรียนรู้ที่จะวางใจเรียนรู้ที่จะ คิดดีคิดบวก ขอบคุณทุกอย่าง นะคะรักตัวเองให้มาก เรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะคะ อันนี้คือข้อสองนะคะทุกคน ข้อหนึ่งก็คือการที่เรามี mindset ที่ดี นะคะ มี mindset ที่เป็นบวกค่ะ จำได้ไหมคะข้อหนึ่งคืออะไร มาข้อสองนะคะก็คือเรียนรู้ที่จะ รักตัวเอง มีใครไหมคะ ที่ยังไม่รู้ว่าการรักตัวเองนั้นเป็นยังไงนะคะ เมื่อก่อนโค้ชก็ไม่รู้หรอก โค้ชก็รู้ว่าโค้ชรักตัวเองแน่นอน นะ รักตัวเอง อ่า แต่ไม่เลย ไม่เลย โค้ชไม่เคยรักตัวเอง โค้ชรักตัวเองไม่เป็น โค้ชทำให้คนอื่นตลอด อ่า ยังไงอะ คือ ไม่ว่าใคร อะไรยังไง คือ เราเห็นอกเห็นใจคนอื่น แต่เราไม่เคยเห็นอกเห็นใจตัวเราเลย ใครเคยเป็นยกมือขึ้น ค่ะ การรักตัวเองมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว นะคะ มันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่ เป็นการที่ทำให้ตัวเรามีความสุข ทำให้ตัวเราไม่เป็นทุกข์ อ่า ยังไงอะ โค้ชอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ทำทุกอย่างให้ทุกคนได้ แต่กับตัวเองกับเสียดาย จะให้อะไรกับตัวเองสักอย่างนี่คือเสียดาย เสียดายเงิน แต่พอคนอื่นขออะไรโค้ชให้ได้หมดเลย นะ ใครขออะไรมาให้หมดเลย แต่พอตัวเองมีปัญหา พอตัวเอง อ่า เจอ เรื่องราวอะไรอ่ะ กลับไม่กล้าที่จะไปขอร้องให้ใครมาช่วย นะคะ ต้องช่วยตัวเอง ต้องสร้างเอง แต่พอทุกคนที่เอ่ยมาอยากได้อะไร เรากลับ รีบที่จะทำให้เขา แต่กับตัวเองกลับเสียดาย <laughs> มีใครเป็นบ้าง มีใครเป็นบ้าง อันนี้คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะทุกคน ทุกคนต้องได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ต้องได้รู้ด้วยตัวเอง อย่างโค้ชมานั่งบอกคุณอะ ถ้าคุณไม่เจอเหตุการณ์อะ คุณก็ไม่รู้หรอก ใช่ไหมคะ ถึงโค้ชจะพูดยังไงคุณก็ไม่เข้าใจ คุณก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อวันหนึ่งอะ ที่คุณเจอเหตุการณ์อะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณจะเข้าใจ อ๋อ สิ่งที่ อ่า โค้ชพูดอะ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ การรักตัวเอง คือการที่ support ตัวเอง อืม คือมีบางคนใช่ไหม หรือว่าหลายๆคนอะที่มีแฟน ก็จะตัวติดกับแฟนนะคะ วันไหนที่แฟนไม่อยู่ ก็มีความสุขเองไม่ได้ กังวล กังวลว่าเขาจะไปไหน กังวลว่าเขาจะไปทำอะไร กังวลว่าเขาจะไปมีคนใหม่ ใช่ไหมคะ แต่วันหนึ่งอะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพออะ คุณจะไม่กลัวว่าเขาจะไปไหนเลย นะคะ เพราะเขาจะไปไหนคุณก็ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องไปแบบ ตามตื้อตามจิกตามอันเนี้ย เพื่อที่จะให้เขามารักคุณ แต่คุณเชื่อไหม คนที่รักตัวเองเป็นนะคะ คนรอบข้างเขาก็จะมีความสุขด้วย ไม่มีใครอยากไปไหนจากคุณอะนะคะ เพราะคุณคือความสุข คุณสุขด้วยตัวเอง คุณทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย นี่คือคนที่รักตัวเองค่ะ ไม่ใช่หน้าหงิกหน้างอ นะคะ คอยแต่อ่า ไปรู้เรื่องเพื่อน นะคะ รู้เรื่องคนข้างบ้านแต่ไม่เคยรู้เรื่องตัวเองเลย ไม่เคยหันกลับมาใส่ใจตัวเองเลย ใช่ไหมคะ มีไหมอะ ที่แบบ คอยยื้อส่อง อยากรู้เรื่องคนอื่น หรือว่าใครหลายๆคนที่ อ่า ส่องโซเชียลของเพื่อน นะคะ อยากรู้เรื่องของเขาจังเลย เขาทำอะไร บางทีเขาโพสต์ อ่า เขาไม่รู้หรอกว่าเขาโพสต์ว่าใครอะ เรากับร้อนตัวนะคะ เรากับร้อนตัว เออ ทั้งที่ไม่รู้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยซ้ำว่าเขาโพสต์ถึงใครนะคะ แต่เรากับร้อนตัวซะแหละ เออ นะคะ มันก็เป็นแบบเนี้ย คือคนเราจะชอบรู้เรื่องคนอื่นมากกว่า เรื่องของตัวเองนั่นเองค่ะ และสามนะคะ ก็คือการไม่อิจฉาไม่ริษยา ไม่ใส่ร้ายใคร อืม แม้แต่ตัวเอง ไม่ด้อยค่าตัวเองนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือการไม่ การไม่ อ่า การไม่ด้อยค่าตัวเอง ก็คือ คนที่ เห็นค่าตัวเอง เขาจะไม่ไปด้อยค่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีคุณค่าเหมือนเหมือนกันนะคะ ทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง นะคะ เหมือนผู้หญิงทุกคนอ่ะมีความสวยเป็นของตัวเอง สวยแบบไม่เหมือนใคร นะคะ ทุกคนสวยไม่เหมือนกัน อืม แต่ทุกคนมีความสวยทุกคนค่ะ นะคะ จริงๆค่ะ ลองดูว่ามัน มันไม่มีใครสวยเหมือนเราหรอกนะ ในโลกใบนี้มันมีเราสวยอยู่คนเดียว สวยเหมือนเรานี่มีอยู่คนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่อิจฉาใคร ไม่กล่าวร้ายใคร ไม่นินทาใคร ทำได้ไหมคะ <laughs> เราเปลี่ยนความอิจฉา หรือว่าเปลี่ยนความริษยา ต่อคนคนนั้นอะ เรารู้ไหมคะว่าการที่เราอิจฉาเขาอะ มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากอะไรทำไมเราต้องอิจฉาเขา เพราะว่าเราด้อยค่าตัวเองไง เราด้อยค่าตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมเขาเก่ง เขาทำได้ เราทำไม่ได้ สุดท้ายก็เหมือนแบบ ไอ้ความอิจฉา มันก็คือเราด้อยค่าตัวเองว่าเราทำเหมือนเขาไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาความอิจฉาริษยาตัวนั้นอะ มาปรับปรุงไหม นะคะ มาปรับปรุงให้เราอ่า เก่งเหมือนเขา เก่งเท่าเขา หรือเก่งกว่าเขา อย่างเงี้ย ได้นะคะ เราเปลี่ยนจากความที่เราอิจฉา ให้เรามา เรียนรู้ ปรับเปลี่ยนคุณค่าของตัวเอง โดยการเรียนรู้นั่นเองค่ะนะคะ ให้ ให้ตัวเองก่อน โดยการที่พาตัวเองไปเรียนรู้ ไปเรียนรู้อะไรก็ได้ที่เราอยากรู้อะที่เราอยากเก่งเหมือนเขาอะ คนที่เราอิจฉาคนนั้นอะเขาทำอะไรเขาเก่งอะไรทำไมเราถึงอิจฉาเขา ค่ะ ลองไปศึกษาชีวิตเขาจริงๆสิ <laughs> นะคะ ตอนแรกคุณอาจจะเรียนแบบเขาไปก่อนก็ได้นะ อืม เราอาจจะเรียนแบบเขาไปก่อนก็ได้นะ อืม แล้วเราค่อยปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้เป็น บุคลิกของเราเองนะคะ โค้ชไม่รู้หรอกเมื่อก่อนที่โค้ชออกมาไลฟ์ออกมาไลฟ์สดเมื่อก่อนโค้ชจะไลฟ์สดบ่อยมากนะคะ ก็จะมีคนพูดว่า เยอะแยะ พูดทุกอย่างอ่ะ พูดแบบไม่อายเหรอ โอ้ยแก่แล้วมาทำอะไรอย่างนี้ ไม่กลัวลูกอายเหรอ สารพัดค่ะ อืม หน้าด้านหน้ามึน เออสารพัดนะ เจอมาหมด เจอมาหมด โค้ชเจอมาหมดนะคะทุกคน แต่โค้ชก็ออกมาให้ความรู้เรื่อยๆ เมื่อก่อนโค้ชจะออกมาให้เรื่องความรักนะคะ เรื่องความรัก อืม นะ แต่ตอนนี้โค้ชรู้สึกว่า การที่โค้ชออกมาให้ เรารู้จักตัวเอง รักตัวเอง มันเหมือนว่าอันเนี้ยมันคือสิ่ง ที่ ขยายได้หลายๆอย่าง ความรัก การเงิน การงาน การใช้ชีวิต คือมันได้หมดเลยอะค่ะ นะ พอเรารักตัวเอง พอเราเรียนรู้ที่จะ เป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ เราให้เป็นแล้วก็รับเป็น มันทำให้โค้ชแบบเจอแต่สิ่งดีๆอะนะคะ มีความรักที่ดี อ่า มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา ถามว่าโค้ชเจอบททดสอบไหม โค้ชเจอบททดสอบทุกวัน แล้วเรื่องที่มัน อ่า ใหญ่ขึ้นทุกวันใช่ไหม แต่โค้ชวางใจได้ว่าโค้ชผ่านมันไปได้ โค้ชรักตัวเองมากพอ โค้ชผ่านมันได้สบายสบาย ไม่ว่า อ่า เรื่องอะไรนะคะ โค้ชจะบอกตัวเอง โค้ชผ่านมันได้สบายสบาย นะคะ แล้วโค้ชก็จะได้รางวัลชิ้นใหญ่จากจักรวาลนะคะ แล้วโค้ชก็ได้รางวัลชิ้นใหญ่จากจักรวาลตลอดนะคะ แล้วหลายๆคนอ่ะ อยากจะออกมา อ่า อยากจะออกมาบอกต่อแบบเนี้ย แบบโค้ชทำอยู่เนี่ยใช่ไหมคะ เออ อยากจะให้คนอื่นได้ตื่นรู้ เมื่อก่อนโค้ชไม่รู้อะ อะไรนะ ที่คำพระท่านบอกว่า อ่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วพอโค้ชได้รู้คำว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันแปลว่าอะไรอะนะคะ มันทำให้โค้ชอยากที่จะออกมาบอกต่อๆ ออกบอกต่อเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่โค้ชรู้โค้ชก็อยากบอกต่อนะคะ มันอาจจะเป็นการที่ อ่า ใครหลายๆคน วาง วางชีวิตตัวเองยังไม่ถูกอะ ไม่รู้จะวางชีวิตตัวเองไว้ยังไง ไม่รู้จะวางชีวิตตัวเองไว้แบบไหนนะคะ บางคนก็ด้อยค่าตัวเอง นะคะ โดยการจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับ อ่า สิ่งที่มันทำให้ตัวเราเป็นทุกข์อะนะ คนรู้สึกมีเยอะมาก มีหลายคนมากอะ ที่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่อย่างนั้น โดยไม่คิดจะลุกขึ้นมา อ่า สร้างคุณค่าให้แก่ตัวเองอะนะคะ มันเขาด้อยค่าตัวเองจังเลยอะ ทั้งที่ตัวเขาก็มีคุณค่ามากมายนะคะ ตัวเรานี่มีคุณค่า มี ทรัพยากร มีอะไรใน ในตัวเรานี่มากมายนะคะ คุณลองเลิกด้อยค่าตัวเองดูสินะคะ แล้วมาเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง คุณจะรู้ว่าแม่ง ชีวิตฉันเนี่ยโคตรแบบมีค่าเลยอะนะ ในตัวฉันเนี่ยมันแบบมันสามารถที่จะสร้างมูลค่าได้มากมาย นะคะ สิ่งที่เรารู้อะเราไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นเขาจะรู้หรอกค่ะ เอาสิ่งที่เรารู้อะออกมา เพื่อที่จะให้คนที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน เขายังหาตัวเองยังไม่เห็นเลยยังไม่รู้เลยขนาดโค้ชอะกว่าจะรู้ว่าตัวเอง ชอบแบบไหนกว่าจะรู้ว่า เราเนี่ยเป็นใคร นะคะ ก็ใช้เวลาไปสี่สิบกว่าปีนะคะโค้ช ใช้เวลาเยอะมากสี่สิบกว่าปีกว่าโค้ชจะหลุดจาก อ่าการด้อยค่าตัวเองอะ <laughs> แล้วก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยนะ ฉันต้องเป็นคนแบบนี้นะ เราต้องเป็นผู้ให้นะ ให้แล้วก็รับเป็น เมื่อก่อนโค้ชให้ โค้ชรับไม่เป็น <laughs> นะคะทุกคน โค้ชให้แต่โค้ชรับไม่เป็น แต่ทุกวันนี้คือให้เป็นรับเป็น อืม แรงมาแรงกลับเหมือนกัน เมื่อก่อนด่าใครไม่เป็น แต่ทุกวันนี้ก็ เป็นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น <laughs> คือมันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งไม่ดีเนาะ มันเหมือนการที่เราปกป้องตัวเองด้วย เพราะว่าบางครั้งถ้าเรา อ่า อ่อนยอมทุกอย่าง เขาก็ไม่เห็นค่า เขาก็ไม่ เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำ เพราะฉะนั้นนะคะ โค้ชไม่ได้สอนให้เรา ด้อยค่าตัวเอง เราต้องลุกขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ นะคะ สามข้อนะคะทุกคน สามข้อที่จะ อัพเลเวล อ่า และการวางใจของเราต่อ เรื่อง อ่า กฎแรงดึงดูดใช่ไหม หรือว่าจิตดลบันดาล manifest แล้วแต่ใครจะเรียกว่าอะไรนะคะ คือสิ่งที่โค้ชเอามาบอกเอามาเล่า มันคือสิ่งที่โค้ช อ่า เจอด้วยตัวเอง ส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือโค้ชเอามาจาก อ่า หนังสือ คือมีหลายเล่มมากนะคะ มีหลายเล่มมาก ทุกอย่าง โค้ชจะศึกษา โค้ชจะ อ่า มันว่า เรียนรู้ เพื่อที่จะ อัพตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองรักตัวเองมากขึ้นมากขึ้น และรักคนอื่นเป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่รักตัวเองแบบเห็นแก่ตัว ไม่ใช่รักตัวเองแบบ จะเอาฝ่ายเดียวแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะทุกคน รักเป็น รักคนอื่นเป็น รักตัวเองเป็น นะคะ ให้อภัยคนอื่นได้ ก็ต้องให้อภัยตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ ใครทำผิดกับเราแค่ไหน นะคะ เรายังให้อภัยกับเขาได้ ตัวเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำผิด นะคะ แต่สิ่งที่เราคิดว่าเราทำผิดนั้น เราให้อภัยตัวเองได้ไหมคะ ให้อภัยกับคนคนนี้ ให้อภัยกับคนที่อยู่ในกระจกตรงหน้าคุณ ทุกเช้าที่คุณส่องกระจกคุณก็จะเห็นนะคะ คุณจะเห็นคนคนนั้น คุณยิ้ม เขายิ้มตอบ แต่วันหนึ่งถ้าคุณอ่าเศร้า เขาก็เศร้าไปกับคุณด้วยอ่ะ คุณเจอปัญหาอะไร เขาก็อยู่เคียงข้างคุณตลอดเลยอ่ะ คนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าด้อยค่าเขา เห็นคุณค่าของเขา ขอบคุณเขาบ้าง โอบกอดเขาบ้างนะคะ โอบกอดเขาในทุกๆวัน โอบกอดเขาในทุกๆคืน โอบกอดเขาทุกๆเช้า โอบกอดเขาทุกครั้งที่มีเวลานะคะ เพราะเขาเป็นคนคนเดียวที่จะพาเราก้าวผ่านทุกเรื่องราว เขาจะพาเราไปในทุกๆที่ที่เราอยากจะไป เขาจะอยู่เคียงข้างเราตลอดค่ะ บ๊ายบายค่ะ